เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KONGth GAMER กันอีกเช่นเคยนะครับอ่ะแล้ววันนี้ก็มาอยู่ part ที่ 4 กันที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมpart ที่แล้วผมได้ค้างคาวมาใช่ไหมผู้ชม แล้วผมรู้สึกว่า <laughs> มันสามารถ craft ในส่วนของเนื้อเน่าได้ มันฟาร์มเนื้อเน่าในตัวได้ผู้ชมดูดิ เห็นปะมันฟาร์มเนื้อเน่าในตัวได้เว้ย แล้วมันก็ฟาร์มเลือดฟาร์มน้ำยาอันนี้ได้ด้วยผู้ชมเนี่ย มันคือน้ำยาอะไรไม่รู้นะ น่าจะเป็นน้ำยาเพิ่มเลือดมั้ง หรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละผู้ชม อ่ะ ก็ part นี้นะครับ ก็ผมกะจะไปจับฉลามหัวค้อนกันนะครับ ซึ่ง part ที่แล้วผมก็ได้พูดไปแล้วเนาะว่าผมจะไปจับฉลามหัวค้อนเนาะ ไอ้เหี้ยแม่งโคตรเท่นะครับ ผมอยากได้เนาะ แล้วก็ในส่วนของลูกดอกยาสลบผมเตรียมไว้หมดแล้วนะครับ นี่ครับผมใส่ในส่วนขององค์ประกอบไว้แล้วนะ ผมได้แค่10ดอกเองนะครับ เพราะว่าในส่วนของเห็ดเราไม่พอนะครับ เห็ดเราต้องไปหาเพิ่ม แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ เราใช้ประมาณนี้ก็พอแล้วเนาะ ผมคิดว่ามันน่าจะมีค่าสลบเยอะอยู่นะ ไอฉลามหัวค้อนเนี่ยมันชื่อ Hammerhead นะ ผมไม่รู้ว่ามันต้องใช้ที่ขี่หรือเปล่า Hammerhead อันนี้นะครับ น่าจะอันนี้เนาะผู้ชม อ๋อ เป็นของ mod อันนี้นี่หว่า อันนี้อะไรเนี่ย Mid Lover Hammer <laughs> มีขวานอะไรไม่รู้ด้วยผู้ชม น่าจะเป็นอันนี้นะครับ คิตินไฟเบอร์หนังเหล็ก โอเค ใส่ไป คิตินโอ้โห มีเป็นหมื่นครับผม ไม่ต้องกลัวว่าจะหมด ไฟเบอร์มีเป็นหมื่นเหมือนกัน เอามา โอเค ส่วนต่อไปแล้วก็ครับ speed costume ด้วย โอเค เดี๋ยวเราทำการไปจับมันกันเลย มันจะอยู่กลางน้ำนะผู้ชมเนาะ มันก็จะอยู่กลางน้ำตรงแถวๆนี้แหละนะผู้ชมนะ เวลเยอะด้วยนะผม เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย ไอตัวนั้นใช่ไหม Hammerhead เดี๋ยวนะ ไอตัวนี้เปล่าวะ ไปไหนแล้ววะ น่าจะตัวนั้นนะผม โอเค เราเจอละ ตอนนี้ก็ฆ่าฉลามไปก่อน เสียงดังไปเปล่าวะเนี่ย ลดนิดนึงครับ ผมกลัวมันเสียงดังเกิน <laughs> แล้วกูจะเปิด music ทำไม music ปิดไปนะครับ โอเค เรียบร้อย Hammerhead กูไปไฟนู่นแล้ว <laughs> โอ้โห ผู้ชม แล้วผมจะจับมันยังไงวะเนี่ย มันลงไปแล้วอะทำไงดีอะผู้ชม ผมต้องลงไปล่อไหม ทั้งข่าวกูลงน้ำเลยปะเนี่ย น่าจะไม่ได้นะผู้ชมนะ โอ้โห ไม่ได้ โอ้ยเฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวดิ งั้นมึงรอนี่รอบนชายหาดไปก่อน ผมว่าตัวผมน่าจะเกาะผมน่าจะเอาอยู่นะ ผมหวังว่าอย่างนั้น <laughs> เอ้ยไอ้เหี้ยในน้ำโหยแม่ง เห็นไวชิบหายไอ้เหี้ยแม่งดูดิ เข้ามาตึมเลยผู้ชม ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ถ้าเป็นอย่างนี้ เรา ไม่งอันตรายมากอะเนี่ยโอ้โหดูดิซอมบี้ด้วยไอ้เหี้ย เราก็ควรจัดการมันไปก่อนไอ้เหี้ยนึกว่ะ นึกว่า ไอ้ซอมบี้เหรอฮะพวกซอมบี้อะ ค้างคาวกินเนื้อซอมบี้มึงเคยเห็นเปล่า มาดิ เอาดิ ได้เนื้อเน่าเต็มเลยนะผู้ชมนะ เรียบร้อย ไอ้พวกเนสซี่นี่ผมสู้ไม่ค่อยได้หรอกแต่ไอ้พวกฉลามพวกเนี้ยผมสู้ได้นะครับ กระโดดลงไปเลยครับผม Hammerhead กูอยู่ไหน ไอ้เหี้ยแม่งไปนู่นแล้วนะครับ เป็น Hammerhead level ก็สูงอยู่นะ851เลยนะครับผู้ชมนะ โอเคมันเห็นผมแล้วมันเห็นผมแล้ว มาไหม ไอ้เหี้ยไม่มา เดี๋ยว มันกลัวอะไรผม มันกลัวอะไรผมก่อนไอ้เหี้ยนี่แม่งจะมาแทน <laughs> อัลฟาเมกาโลดอน เฮ้ยเอาไปด้วยปะ เอาไปด้วย เฮ้ยไอ้เหี้ยลูกดอกแม่ง ลูกดอกกากจังวะ ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ โอ้ยหายใจไม่ได้วะ
ไอชาติหมา ไอจัดชิบโพงตายหาชาติหมาอีดอกทองช้างเย็ด
อุ้ยโอ้โห เฮ้ยกูว่าแล้ว ไอ้เหี้ยลูกดอกแม่งค่าสลบแค่นั้นเองเหรอวะเนี่ย โอ้โห นึกว่าค่าสลบจะเยอะไอ้บ้า แล้วศพผมก็ตกกลางน้ำเลย ไอ้อันนี้ฆ่าไปก่อนอุ้ยเอ้ยเดี๋ยว ผมว่าน่าจะโหด เดี๋ยวผมขอลงไปเก็บก่อนนะไอ้เหี้ยไม่ไหวไม่ไหว ไอ้เหี้ยมึงจะให้กูสู้กับปลาวาฬได้ยังไง โอ้โห บ้าไปแล้วนะฮะ โอ้โหฉลามหัวค้อนแม่งดิ่งลงข้างล่างนู่นแล้วมั้ง นี่มีฉลามไฟมีอะไรด้วยนะ <coughs> อ๋อมันอยู่นี่มันอยู่นี่ 40,000 ไอ้เหี้ย จะได้บอกว่าเนี่ย ยิงยากด้วย ผมว่าแม่งไม่ได้น่ะ ไม่ได้ชัวร์ผู้ชม โอ้โหยิงทำไมไม่ได้วะ Hammerhead ตัวนี้ดีกว่า เนี่ยผู้ชมทำไมมันไม่โดนวะ เฮ้ยมันเป็นไปได้เหรอ โหนัวมากนัวมากเลยตรงนี้ เดี๋ยว <laughs> เฮ้ยมึงเต่ามึงจะมายุ่งทำไม ฮะเต่าจะมายุ่งทำไมวะ เอาไปก่อน passive ก่อน เนี่ยผู้ชมมันไม่โดนวะผู้ชม เดี๋ยวผมเอาอันนี้ไปจิ้มมัน เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยมันเป็นผีบอกว่าไอ้สัตว์ <laughs> ผมจิ้ม Hammerhead ไม่โดนไอ้เหี้ย เดี๋ยว ตรงนี้เป็น poison เอ้ย poison ก็ดีนะ ผมว่า poison ก็ดี potion โดนไปหนึ่งดอก ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งโอ้โห ตัวอะไรแม่งไฟเต็มเลยข้างล่างมี X โมซาซอ มีตัวใกล้บ้านไหมเดี๋ยวขอไปดูก่อน ตรงนี้เป็น เฮ้ยฉลามไฟฟ้าเหรอ
No.
เวล200ไอ้เหี้ยเวลน้อยไปไหม หรือฉลามหิมะวะ ข้างล่างเป็นฉลามไฟ เอายังไงดีผู้ชม เอาตัวนี้ไหม ไหนๆมันก็ขึ้นมาละผู้ชม เอาแม่งเลยเนี่ย เรียบร้อย โอเค มันกินอะไรกินเนื้อปกติเลยตัวนี้ รอเทมครับตัวนี้เป็นเมกาโลดอน สรุปเลยจับเมกาโลดอนแทนนะผู้ชมนะ เมกาโลดอน อันนี้ อัลฟาเมกาโลดอนนี่ผู้ชมตัวนี้โหดนะผมบอกเลยอัลฟาเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมกลับบ้านไปครับที่ขี่ก่อนแล้วกัน แล้วมาแล้ว วันนี้ขี่ค้างคาวครับ <laughs> ค้างคาว ในส่วนของที่ขี่เมกาโลดอนครับในไหนวะ เอาครับในตัวได้เลยเหรอ เอางี้ก็ดีดิ Hammerhead นี่เก็บไปก่อนครับผม ครับยังไม่จับยังไม่ได้ผมไม่รู้ว่าจับยังไง Hammerhead อะ เดี๋ยวนะผมขอดูก่อนว่ามันมี ลูกดอกอะไรที่แบบทำค่าศพอันนี้ได้บ้าง หรือผมจะใช้ของ mod ดีวะผู้ชม ถ้าเป็นของ mod เราต้องทำ narcotic แบบอันนี้เลยอะ ถ้าเป็นของ mod เดี๋ยวผมขอไปลองของ mod ดูก่อน โอเค แล้วฉลามเราใกล้ได้เหมือนกัน ครับในตัวได้เลยปะ ใช่ไหม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ๋อ เหมือนแม่งจะคราฟในตัวได้เลย แต่เราต้องทำ narcotic เยอะๆ ผู้ชม คือแบบว่าเราต้องมี narcotic เฮีย กี่ล้านกี่หมื่นกี่แสนไม่รู้ <laughs> แล้ว part นี้ผมจะทำในส่วนของ teleport ด้วยผู้ชมนะ ต้องการ narcotic ล้วนๆเลยนี่หว่า หรือผมจะทำเป็น คอมพาโบเลยเด้อผู้ชม คอมพาโบนะครับผม อันนี้ครับในเครื่อง fab เครื่อง fabricator นะฮะ ครับในไหนวะ ครับในนี้ ซีเมนต์ โอ้โห ซีเมนต์เกือบไม่พอไอ้เหี้ย น้ำมัน spark powder เดี๋ยว craft เอา แล้วก็เหล็ก โอเค ได้เครื่องนึง ก็ยังดีครับผม spark powder เดี๋ยว craft เอา ใส่อันนี้ก็ได้วะ <coughs> โอเค แล้วเราต้องเอาเตาเผามาด้วยอีกหนึ่งอัน แม่งของหมดไวจ้าด ต้องไปฟาร์มเพิ่ม ฟาร์มฟินครับ ฟาร์มฟิน ดูเหมือนเบอร์รี่ดำน่าจะไม่ค่อยพอเท่าไหร่ ไอ้แม่งได้ยากมากอะเบอร์รี่ดำอะ อันนี้ครับมาหนึ่งอันครับ เพราะว่าเราจะทำเป็นเครื่อง fab เนาะ เครื่อง fab เอาไว้ข้างบนก็ได้มั้งผู้ชม โอเค เครื่อง fab เดี๋ยวเอาไว้ข้างบนนะ แล้วบ้านกูก็มืดชิบหายเลย ที่แบบเป็นไฟมอดไฟ ต่อไปก็เอาอันนี้มาใส่ ได้แล้วครับ เครื่องแฟบหนึ่งเครื่อง โอเค <coughs> เอามา แล้วก็เอาไปวางข้างบนเลยครับ หรือจะวางตรงนี้ก็ได้นะที่จริง แต่ผมมาวางข้างบนดีกว่า ข้างบนมันมีพื้นที่ว่างเดี๋ยว ขอดูมุมก่อน ผมวางตรงนี้ดีกว่า เรียบร้อย ประมาณนี้ นี่ครับ มันก็จะมีคอมพาโบนี้ด้วยเนาะ ในส่วนของ Organic Polymer เราก็ใส่ไปเลย เราใช้แทน Polymer ไปเลยนะ เราไม่ต้องไปฟาร์ม Obsidian ให้เสียเวลาเนาะผู้ชมเนาะ เหล็กนะครับ เหล็ก เดี๋ยวเอาไปเอาข้างล่าง เหล็กน่าจะมีเยอะอยู่ แล้วในส่วนของซีเมนต์นะฮะ ซีเมนต์ เดี๋ยวผมต้องไปจับกบแล้วไปฟาร์มนอกรอบ หรือว่าไปขโมยรัง beaver ดีผู้ชม <laughs> ถ้าขโมยรัง beaver นี่น่าสนนะ ผมว่าฉลามเราได้แล้ว สวย ตัวนี้น่าจะเป็นฉลามน้ำแข็งนะ ใช่ไหมวะ ฉลามน้ำแข็งหรือฉลามไฟฟ้าไม่รู้นะ อุ๊ย ไอ้เหี้ยเผลออัพ <laughs> เผลออัพ น้ำหนักหมดเลย โอ้โห จบละ ฟาร์ม มา ฟาร์มนิดนึงครับผม เล่นฉลามนิดนึง เดี๋ยวผมจะไปฟาร์มซีเมนต์เพิ่มละ เคลียร์บ้าง เคลียร์ ไอ้ตัวนี้ โอ้โห ไอ้ตัวนี้กูสู้ไม่ได้ ดูจากเลือดกูน่าจะสู้ไม่ได้ โอ้ย ลมหายใจจะหมด แล้วได้อะไรมาไม่รู้ด้วยนะผู้ชมนะ ไอ้เหี้ยมึงยังตามกูมาเหรอ ซอนโน ตัวนี้ อันนี้อะไร เคลียร์ไปก่อน โอ้โห เยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย แม่งมาบุกบ้านอะไรไม่รู้เยอะแยะ แหม มีแมงกะพรุนมาหมดอะ สเวตนี่ก็ยุ่งจังแล้วบ้านกูอยู่ไหน อ๋อบ้านอยู่นี่ บ้านอยู่นี่ ใช่ที่ไหนแล้วบ้านอยู่นู่น <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งมาผิดทาง โอ้โห มาผิดทางเฉย มาดิ ซอมบี้ ซอมบี้เหรอ เรียบร้อยครับ ได้เป็นสมองมาด้วยนะ โอเค ในส่วนต่อไปเราจะไปทำการฟาร์มซีเมนต์กัน ซึ่งเราต้องไปจับกบเนาะผู้ชมเนาะ ถ้าเป็นกบนี่ บีฟใช่ไหม บีฟ เบฟ หรือว่าบีฟวะ อ๋อ เบล เบลนะผม เบล <laughs> เฮ้ย กูนี่เนาะ ต้องการซีเมนต์อีก เดี๋ยวไม่เป็นไร ไปขโมยรังบีเวอร์เอาก็ได้ <laughs> ขี้เกียจกลับไปเอาที่บ้านแล้วผู้ชมนะ ในส่วนของกบเนี่ย ก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ป่าอะไรวะ นี่ไงรังบีเวอร์เจอละ จระเข้ เรียบร้อย ทีนี้ก็ ไปเอารังบีเวอร์นะครับ นี่ไง ได้ซีเมนต์มาละ โอเค โอ้ย ฉลาม ฉลาม โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้เหี้ยปลาวาฬ <laughs> ปลาวาฬแม่งมาอยู่ถึงนี่เลยผู้ชมนะ นี่ข้างล่างมีตัวอะไรด้วยเนี่ย ชาโดว์เมนนะครับผม มา ขอแจมด้วยได้เปล่า นี่พี่ปูขอแจมด้วย แต่ค้างคาวนี่ถ้าฟาร์มเราจะฟาร์มไม่ได้นะ มันจะได้เนื้ออย่างเดียวนะผู้ชมนะ ถ้าเอาค้างคาวมาด้วย ในส่วนของกบอยู่ไหนวะ กบอยู่ไหนเนี่ย จะว่าไปกบก็หายากอยู่เหมือนกัน ข้างหน้ามีไพมอลครับ ลอตพานาเซียแน่นอนอันนี้ ไอ้พงไพมอลนี่ไว้ก่อนนะผู้ชมนะ เอามาหากบก่อนผู้ชม ตรงนี้ขอแจมด้วย เห็นแล้วมันอยากแจม ข้างหน้ามีรังบีเวอร์ครับผม <laughs> ขโมยครับ ขโมย จิกครับผมโอเคเรียบร้อย กบน่าจะอยู่ฝั่งนู้นนะผมว่าฝั่งนี้ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ น่าจะอยู่ฝั่งเนี้ย โหดูดิโคตรเท่ผู้ชมดูดิ แองคิโลบอส ว่ากบอยู่ไหนว่า ไอ้กบอยู่ไหนจระเข้ แม่หากบได้จระเข้แทน <laughs> เฮ้ยเหมือนผมจะเจอเหมือนผมจะเจอ เจอแล้วเจอแล้วไอ้เหี้ยเจอแล้ว นี่เนื้อหนึ่งตัว เลเวล200เวลได้อยู่เดี๋ยวพวกนี้เคลียร์ไปก่อน มาดิจะเอาหรอ ไพมอหรอฮะ โถจะไม่ไฟกับค้างคาวโหดอย่างพี่ โอเคเดี๋ยวกบก็เอาหอกทิ่มเลยนะหอกก็ ค่าสลบเยอะอยู่เรียบร้อยทิ่มทีเดียว <laughs> ทิ่มทีเดียวได้เลย กบน่ากินเนื้อนะผู้ชมเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะขี่กบไปหาแมลงกันนะผู้ชมนะ โอ้ย ปูจะยุ่ง มึงยุ่งอะไรฮะ ห้ามยุ่งครับอยู่ตรงนี้อ่ะได้แล้วครับ ได้กบแล้วทีนี้ก็ใส่ ที่ขี่ไป เติมน้ำหนักไปก่อนน่าจะไม่พอแล้วแมลงแม่งอยู่ไหนหมดวะผู้ชม แมลงก็หายากด้วยตรงนี้ เฮ้ยมึงสู้ไหวปะเนี่ยไหวอยู่นะโอเค มาดิหนูป่าเดี๋ยวต้องใช้กล้องสแกนแมลงด้วยนะผู้ชมเดี๋ยวมันไม่เห็นเนาะ เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วนี่ได้แล้วนี่ งอ ตรงนี้อะไรกบไฟกบไฟฆ่าไปก่อน มึงตีกระโดด กระโดดไปดิผู้ชม กระโดดงับแมลง กระโดดงับแมลง ไอ้นี่จะเข้าเดี๋ยว แมลงแมลง มาดิ มึงจ้องหน้ากูทำไม เฮ้ยตกตกตก เรียบร้อยผู้ชม มา เอาดิกระโดด กระโดดตีกันเลยทีเดียวเอ้ยเอ้ย attack attack ค้างคาวช่วย แมลง อ่ะตัวนี้อีกหนึ่งตัว มีอีกไหมเนี่ยแถวนี้ เดี๋ยวผมขอแมลงอีกฝูงหนึ่งแล้วจะกลับแล้วผู้ชมนะ ตรงนี้มีอะไรแจมด้วยดิ ขอมันด้วยหนึ่งคน โอเคเจอแล้วครับผม เรียบร้อย ร้อยได้ยอมหนึ่งแล้ว นี่ นี่ ซอมบี้เหรอ มาดิ อื้อ ไอตัวนี้จะเข้า มึงจะเข้าอะไรเสียกอะไร โอเค เดี๋ยวเราเดินทางกลับบ้านกันเลยผู้ชมนะ มาค้างคาวตามมา ครับ กลับบ้าน เดี๋ยวเราก็จะทำการ craft teleport ด้วยเนาะผู้ชมเนาะ เราจะได้แบบ สะดวกสบาย เดี๋ยวให้นกตามมาด้วย ลืมไปผมจอดนกไว้ตรงนี้ <laughs> ลืมเอากลับบ้านด้วยผู้ชม เอ้ยโคตรไวดูดิ กบนี่ว่ายน้ำไวโคตรไวครับ เดี๋ยวเราเอาซีเมนต์จากกบมา เพิ่ม แต่ซีเมนต์เนี่ยมัน craft ในอันนี้ได้ด้วยนะ มัน craft ในครกได้นะผู้ชมเนาะ กูจะทำอะไรวะ อ๋อ เอาซีเมนต์ไปใส่ ใช่ไหม โอเค ใช่นะครับผม แล้วก็เหล็ก silica pearl เดี๋ยวเราต้องเอาฉลามไปหา silica pearl ด้วยนะ เราจะทำอิเล็กทรอนิกส์อันนี้ด้วยนะผู้ชมนะ แล้วก็เหล็ก อ่ะ เหล็กนี่ต้องใช้เยอะหน่อย ก็เอามาหมดเลย แล้วก็แก๊สโซลีน ผมลืม เราต้องใช้น้ำมันนะครับ น้ำมันในการ craft แก๊สโซลีนด้วย ลืมเลยผู้ชม เดี๋ยวแก๊สโซลีนผมจะ craft บนเนียว แล้วก็ต้องการหนังด้วย อ่ะ ไล่ไฟไปเลย เราก็จะแบ่งเหล็กเป็นหมวดเป็นหมวดไปนะผู้ชมนะ เอามาใส่เครื่องนี้ก่อน เพราะเครื่องนี้ต้องใช้เยอะมาก ดูจากลักษณะแล้ว โอเค ก็มาใส่ในนี้ด้วย เรียบร้อยผู้ชม ต่อไปก็เอาแก๊สโซลีนมา ชึบ เอามาใส่เครื่องนี้เลย เฮ้ย ผิด <laughs> ก็ turn on ครับผม อ่ะ เป็นไง เรียบร้อย ไฟเบอร์แล้วก็แทส อันนี้ โอ้ได้เป็น100ลูกเลย <laughs> ซิลิก้ายังไม่พอ อ่ะ เดี๋ยวผมก็จะไปหา silica pearl ด้วยแล้วกันเนาะ part นี้ เราหายใจในน้ำ โอเค น่าจะได้อยู่ ผมว่าน่าจะได้อยู่ ปึ๊บ อ่ะ หายใจในน้ำก่อน แล้วก็ดำลงไปเลยครับผม เร็วๆ ขอเร็วๆหน่อย โอ้โห ข้างล่างนี่คือแบบสัตว์น่ากลัวเพียบเลย ตรงไหนมีบ้าง เจอแล้วครับ เจอแล้ว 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 โอเค เก็บมา ไอ้เหี้ย <laughs> ลมหายใจกูจะหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวต้องขึ้นไปหนึ่งรอบก่อน แล้วค่อยลงมา โอเค หายใจ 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 แล้วก็ฮึบไปใหม่ โอ้โห โคตรเท่ <laughs> เก็บใหม่ครับผม ลมหายใจกูก็มีเยอะอยู่นี่หว่า ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ มีฉลามมากวนหนึ่งตัว จะเอาเหรอพี่ฉลาม เดี๋ยวหามุมนี้บ้างผู้ชม มุมนี้น่าจะมีเยอะ นี่ไงเจอละ อยู่กับพี่เต่านะผม เก็บมา อ่ะ เรียบร้อยชืบ ทีนี้ก็สูดลมหายใจ <laughs> ชืบชืบว่ายมาฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้ก็มี โอเค ตรงนี้น่าจะที่สุดท้ายแล้วผู้ชม เดี๋ยวผมก็จะไปละ ได้มาเยอะอยู่นะครับผู้ชมนะ กลับบ้านกัน ชึบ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 โหน หายสปีด ตรงนี้เกะกะ เคลียร์ไปก่อน เรียบร้อยฉลาม ผมว่าน่าจะคราฟได้เยอะแล้วนะ ลูกดอกมัน เฮ้ย เสร็จแล้วนี่ โอเค เสร็จแล้ว แล้วก็ใส่อันนี้เข้าไป แล้วก็คราฟอันนี้มาเยอะๆเลย โอเค ในส่วนต่อไปเราต้องคราฟอันนี้นะครับ ซึ่งมันต้องใช้โพลิเมอร์ด้วย ก็เอามา อิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็เหล็ก ซีเมนต์ต้องใช้อีกเหรอวะ ลูกดอกเอามาครับ แล้วก็ compound bow เอาแทนอันนี้ไปเลย แล้ว compound bow อันนี้มันอัปเกรดในไหนวะ ไปดูกันว่าจะอัปเกรดได้หรือเปล่า ใส่อันนี้ แล้วก็อัปเกรด เฮ้ยเฮียอัปเกรดได้ งี้ดีดิ ขาดซีเมนต์ เย้ อัปเกรดได้ว่ะผู้ชม อุ้ย สีฟ้าแล้วผู้ชม ไอ้เหี้ย damage โคตรเวอร์ โคตรเวอร์ผู้ชม นี่ compound bow โหดของเรา โอเค ในส่วนต่อไป เราก็ต้องการ narcotic เยอะๆเลย ซึ่ง narcotic เราหมดแล้วมั้ง ผมว่าแม่งน่าจะหมดละครับ ทีนี้ครับ ลูกดอกสีดำมา ครับ เป็นอันนี้ต่อ ได้เร็ว 2 ดอก โอ้โห สุดยอด ได้2ดอกกูก็ดีใจแล้ว <laughs> กูจะได้แต่ละดอก ไอ้โห เหี้ยโคตรเยอะ โคตรลำบาก โอเค เราเอานี่มาก่อนนะครับ เพราะเราจะครับ อันนี้เนาะ คิตตันแล้วก็ซีเมนต์ กูต้องใช้ซีเมนต์อีกก่อนนะ <laughs> ซีเมนต์ใช้โคตรเยอะผู้ชม แล้วก็คิตตัน อ๋อ คิตตันยังมีครับผู้ชม โอเคครับ รีโมทแล้วครับ อันนี้เรียบร้อย รีโมทเอาไว้เลข7แล้วกันผู้ชม แล้วเราก็เอานี้มา วางตรงไหนดีเอ่ย วางตรงนี้แล้วกันที่โล่งๆ อะ มานี้ แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็น Home นะครับ Home อมวัน เรียบร้อย แม่ผู้ชม โอเค น่าจะไม่มีอะไรแล้ว part นี้ก็ โอเคนะครับผม ถ้าใครชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ครับผม กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะผู้ชมเนาะ สำหรับ part นี้ลาไปก่อนครับผม เจอกัน part หน้าครับ สวัสดีครับผม เอาทำไมกูเล่นอีโมจิไม่ออก อ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เอา snowball ไปก็ได้ <laughs> thank you ครับผม โอเค ไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปแล้วครับผม เอา <laughs> บ๊ายบาย
นี่คือช่องที่คุณควรจะกด subscribe ไว้นะครับ subscribe ครับ subscribe สิครับ กด กดครับ กด